สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นะฮะพบกับผมพี่ดำแล้วก็สเต็กสันคอหมูที่อยู่ตรงหน้าของคุณ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง
อร่อยมากแม่
โคตรอร่อยเลยวะที่อยากจะเป็นจาน โอเค หมดละ คุณจำ challenge เมื่อ 8 ปีที่แล้วได้ไหมว่า ถ้าคุณเขย่าโคอาล่ามาร์ทมันจะกลายเป็นช็อกโกบอลกลมๆ
เมื่อยกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะคะ ทำไมอะ 20 บาทหนูคืนมา
ใช่ มันก็ซึ่งโคอาล่ามาร์ทส่วนใหญ่บอกประมาณนี้ ตอนทำต้องทำประมาณ 5,000 ครั้งใช่ไหม แต่ว่ากูจะได้กองใหญ่ คุณคิดว่าทำกี่ครั้ง ใช้เวลานานไหมที่จริงอ่ะแต่ว่านี่มันหาไม่ได้เลยจริงๆ ก็เลยคิดว่าโคอาล่ามาร์ทนี้คงจะไม่แห่ผมได้ซื้อตัวนี้มา 10 นาที ล่ะ มันคือโคอาล่ามาร์ททั้งหมดเลย โคอาล่ามาร์ทหมดกล่องเลย มาดูกันว่าเราใช้เวลากี่ชั่วโมงในการทำให้โคอาล่ามาร์ทหมดทั้งกล่องเนี่ยกลายเป็นช็อกโกบอลตามนั้นอาจจะเสียงดังสักนิดนึง
ดังเอาเรื่องเนี่ย
เฮียกูโดนด่าไหมเนี่ยถ้ากูเขย่าอย่างนี้กูโดนแม่ด่าไหมเนี่ยไว้อย่างนี้ห่อไว้ โอเค โอเคไม่แย่เสียงไม่ดังมากไหวอยู่ผมว่าผมไหว มันหนักเลยเอาไม้ตำก่อนไหมไม่ตำ โอ้ มันแตกซะหน่อยให้กูไหมเนี่ยเฮ้ยแตกอยู่แตกอยู่แตกอยู่มันแตกอยู่มันไม่ได้เบานะเอาตรงหนักมาก
เป็นกำลังใจให้ครับพี่
ขอบคุณน้องนัทนะครับ200 บาท วางไว้
เป็นลม
กูจะไม่ยอมหยุดแค่นี้เด็ดขาดกูต้องยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นใหญ่กว่าคนอื่น มันหนักนะ มันทำได้จริงเหรอครับพี่ผมไม่รู้ว่ากล่องใหญ่ทำได้ไหมเลยคิดว่าจะลองกล่องใหญ่ดูเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราลองเอากล่องใหญ่มาทำมันจะทำได้ไหมถ้ามันทำได้ผมว่าก็ได้กินช็อกโกแลตก้อนใหญ่เท่านี้ทำจนกว่ามันจะได้ ซึ่งเขย่าในผ้าด้วยแบบนั้นไม่น่าได้นะพี่ก็ลองดูกูก็อยากรู้เหมือนกันมันจะได้ไหมถ้ามันได้ก็ดีกูก็ลองเขย่าไปเรื่อยจนกว่าจะได้แหละมันไม่มีใครทำคอนเทนต์บ้าๆอย่างนี้หรอกมันไม่มีใครสอนกูหรอกไม่มีใครสั่งด้วยแต่กูอยากทำใช้เวลานานกูอาจจะเป็นบ้าอาจจะคิวเดี๋ยวก็ช่างจงจำไว้ว่าไม่ควรทำตาม Yes King Yes ว่าโคอาล่ามาร์ทจากกระปุกใหญ่พวกนี้มันสามารถทำได้ไหมเฮ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเป็นผงแล้วมันเริ่มเป็นผงแล้วแตกหมดแล้วที่เหลือก็คือจับตัวเป็นก้อนไหวเปล่าตอกมา ใส่น้ำไหมพี่เดี๋ยวได้ใส่น้ำเพิ่มสักนิดนึงดีกว่าถ้าทำอย่างนี้แป้งก็คือแป้งอะเขย่ายังไงก็ไม่เป็นก้อน maybe น้ำขาว โอ้ยสัตว์มีโอกาสได้ผลโอเคเราเห็นประโยชน์ของมันละ อร่อย อุ้ยเหี้ยเยอะไปนรกไรเหี้ย แย่แล้วมันเหลวแล้วตอนนี้ คืออย่างนี้นะ ดูความเหนียวมันคือกูไม่อยากพูดอะแบบเจ็ดแบบว่ากูแย่ละกลายเป็นเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยตอนนี้แล้วกูเขย่ามาเกือบชั่วโมง แม่งเอ้ยเหี้ยแบบ โอ้เกือบเท่าไอติมเลย มีโอกาสไปหมดใช่ไหมแต่หลังจากเติมน้ำมันสิ้นหวังกว่าที่กูคิดอีกกูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไงมันน่าเกลียดชะมัดญาติเลยว่ะเอาตรง ยังไม่ไหลใส่หน้ากูเลยแล้วถ้าแฉะเราต้องเพิ่มแป้ง มาคุกกี้แล้วกันเดี๋ยวกูทำคุกกี้นะวันนี้ เอาล่ะวันนี้เราจะสอนทำคุกกี้กันเนื่องจากว่าวันนี้เราทำอาหารไม่อร่อยเราทำทุกอย่างแย่เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำต่อจากนี้คือการทำคุกกี้พี่เราจะสอนวิธีการทำคุกกี้อย่างถูกต้องมันไม่ถูกต้องหรอกแต่มันไม่ควรจะทำด้วยซ้ำไม่เป็นไรสูตรใครสูตรมัน go ก่อนที่ทำคุกกี้เคลียร์โต๊ะทุกอย่างเป็นอย่างแรกแป้งโดคุกกี้ต้องสะอาดขอกำกับนิดนึงอย่าใช้แป้งทอดกรอบแต่ด้วยความที่กูไม่มีกูต้องใช้ มันแย่ไปหน่อยแต่ได้อยู่แหละเออว่ะกูลืมไปมันไม่ใช่แป้งโดกูควรที่เอาหัวบีบมา เอ้ยไม่กูมีคิดอีกแล้วมัน <laughs> รู้แล้วว่าตรงนี้มันเหมือนอะไรมันเหมือนอารมณ์กูตอนเนี้ยขี้ควายเฮียเดี๋ยวก่อนที่ว่าพี่ดำไม่มีหัวบีบเดี๋ยวต้องใช้แค่ถุงก่อนกับแป้งโดคุกกี้ดีนี่หว่ากูไม่มีหัวบีบนี่หว่า ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันก็ดูไม่ดีดังนั้นเราก็จะเจาะรูให้มันมีความใหญ่ขึ้นนิดนึง อย่างน้อยมันก็กลายเป็นอะไรที่มันดูดีกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นแป้งเราทำคุกกี้อยู่นะกินด้วยกันไหมสัตว์ว่ามันคือคุกกี้ไอ้เหี้ยแล้วมัน
แม่งทำคุกกี้ซะไม่น่ากินเลย
บ่นเหี้ยอะไรวะ
แต่มึงอย่าลืมใส่แป้ง
คุณเหยายังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย
แป๊บนึงกูไม่ได้หูฟังนะบอกให้พูดอะไรมากูไม่ได้ยิน
ดำอะไรนะคุณดำ
คือถ้ากูไม่ทำอย่างเงี้ยอย่างแรกอะของเหี้ยนี่จะเสียทิ้งเลยอย่าเข้าใจกูหน่อยไอ้เหี้ยกูเน้นกินของกูไม่เกี่ยวกับพวกมึงไม่ต้องกินทำก่อนไหมล่ะ
และการที่มึงใส่ไอ้คุกกี้โดแบบนั้นในถาดมันจะทำให้มันดูแย่เหมือนมึงกำลังเล่นดินน้ำมันแล้วมึงปั้นดิน
คือมึงเข้าใจสเปซพื้นที่กูมันมีนิดเดียวไหมเข้าใจ
ไอสัตว์มันเหมือนขี้เหี้ยมึงมาเป็นแบบนั้นสัตว์กูดูขี้ควายเหี้ยมึง
หุบปาก หุบปากนี่จะพูดมากที่หายเลยอยู่นิ่งๆไปหลับไปนอนก็ไม่ไป
กูรับไม่ได้ แต่เอามาโอ๊ยแล้วมึงดูดนิ้วไอ้สัตว์ขออภัยในความหยาบคายของเหยานะคุณแต่ผมทนเห็นเขาสกปรกแบบนี้ไม่ไหวแล้วเขาเสียสติไปแล้วเขาไม่ได้รักษาระดับความปลอดภัยและความสะอาดในการทำขนม
กูไม่ทำให้ใครกินกูกินคนเดียวไอ้เหี้ย
เคยเห็นแบบนี้
เดี๋ยวมึงดูนี่นะ
เชี่ย กูขอร้องแล้ว
รู้สึก enjoy กันเลย
กู
กูไปละเดี๋ยวกูไปอบละคนดูรอแล้วกัน
มึงจะทิ้งกูเหรอ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวเอาไป
เชี่ยเหมือนมึงแหวกตูดแล้วจับขี้อ่ะ
โอ้โหมึง
มึงแกขี้ใช่ไหมสัตว์ เกไปอบได้แล้วกูจะนอนไอ้นี่
เอาละ
โอ้โห
กลับมาแล้ว
สภาพมันจะเป็นแบบนั้น
ตลอดเลยอร่อย อร่อยเหลือเกิน
Texture มันไม่อร่อยแน่นอน
ไม่อร่อย
กูบอกแล้วไงว่าโคอาล่ามาแบบไม่เขย่าอ่ะกินแบบนั้นอ่ะแม่งจะดีกว่าเยอะเลย ไม่ต้องมาจิ้มนิ้วไม่ต้องมาทำท่าแบบโอ๊ย มึงไม่ต้องมาโชว์กล้าม
ก็สำนึกผิดไง
สำนึกผิดคนบ้าเลยเขาเอานิ้วจิ้มแบบนั้น เข้าใจที่พูดไหมเนี่ย
พูดอะไรวะสรุป
กูจะบอกว่ามึงเก๋อ่ะมึงหยุดได้ละ พูดแล้วเหนื่อยพูดแล้วเจ็บคอมึงไม่พูดแล้วมึงจะทำอะไรมึงทำเลยมึงจำไว้เลยมึงจำไว้สิ่งที่มึงทำกับโคอาล่ามาต้องคุกกี้มึงเขย่ามึงจำไว้ให้เจอ
ฮะ
มึงอย่าลืมไปรับ โอ้ ย จากที่หน้าจอมึงเละแล้วกูบอกให้มึงเช็ดหน้าจอหลายรอบแล้วมึงก็ยังไม่เช็ดเช็ดสิมัวทำนะ มัวจะ ให้ชั่วเช็ดมึงก็ทำอยู่ กูจะลากมึงมาตัวนี้เนี่ย
กูไม่ไป
ไป
ไม่ไป
มา
ไม่ไป
สัตว์กูหลับตาแล้วกูจะไม่ยอมเห็นอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวอยากเห็นอะไรที่มันแย่กว่านี้ไหม
ไม่ กูเห็นนะ
กูกดคำไม่ได้ กูไม่น่าทำเลย